Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง เติมเต็มทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Dermadry เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อใช้ในบ้านที่มากกว่า 93% ของผู้ใช้จริงพึงพอใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเหงื่อออกมากกว่าปกติ โปรโมชั่นเปิดตัวส่วนลดสูงสุดกว่า 30% ผ่อน 0% 4 เดือน สนใจติดต่อ Line @dermadryth หรือที่ dermadrythailand.com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พบความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป Legend of the Loan แผลงฟอร์มได้แล้วที่ FIFA Online 4 คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับ เจมส์ ตักเกอร์ ผู้สื่อข่าวที่ 1 จากเทเลกราฟครับ ระบุรายละเอียดหลายส่วน เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างล้างทีมใหม่ของเอริกเทนฮากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 เรื่องของสไตล์การเล่น ที่จะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากขึ้นครับ เพราะโค้ชกี่คนก็มากำหนดสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไปสุดท้ายยูไนเต็ดก็ไม่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา 2 ครับฟื้นฟูแล้วก็ยกระดับสภาพจิตใจนักเตะให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นครับ 3 คืนฟอร์มเจดอนซานโชแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดที่ครั้งหนึ่งแฟนบอลเคยคาดหวังกันว่านี่จะเป็น 2 ตัวริมเส้นคู่หูในเส้นอังกฤษของยูไนเต็ดแต่ว่าซีซั่นที่ผ่านมาฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้างนะครับ 4 ครับ การเลือกกัปตันใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นคริสเตียโนโรนัลโดหรือไม่ก็เปลี่ยนกัปตันคนอื่นไปเลย เช่นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะ 5 ครับ ผลักดันนักเตะเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับ ซึ่งชื่อที่แฟนๆเชียร์มากที่สุดตอนนี้ก็คือเจมส์การ์เนอร์ที่มีส่วนสำคัญครับในการพาฟอเรสต์เลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกแต่ว่าทีมหลังบ้านกำลังตั้งคำถามว่าถ้าเอาการ์เนอร์กลับมาเล่นทีมชุดใหญ่และโอกาสการลงเล่นไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยจะส่งผลดีต่อผู้เล่นไหมแต่ทุกอย่างก็อยู่ที่การประเมินฟอร์มการ์เนอร์ของเทนฮากในช่วงปรีซีซั่นด้วยนั่นแหละครับก่อนจะไปว่ากันที่ดีลขาเข้าอื่นๆนะครับไปสรุปสถานการณ์เบื้องต้นของการประชุมบอร์ดบาร์เซโลนาเมื่อคืนที่ผ่านมาคือผมเข้าใจนะครับว่าบางท่านอาจจะเบื่อดีลเฟรงกี้เดยองแล้วแต่ข่าวก็จะมีมาเรื่อยๆเพราะว่านี่คือนักเตะที่เทนฮากต้องการนะครับฉะนั้นเราก็ควบคุมอะไรไม่ได้เนาะดูบอลกับแนทก็เป็นหนึ่งในสื่อที่มีหน้าที่รายงานนะครับฉะนั้นก็ต้องว่ากันไปครับคือเมื่อคืนการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆคือบาร์ซ่าตั้งโจทย์ว่าจะทำยังไงให้พวกเขาเนี่ยมีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นหรือว่ามีตัวเลขในเชิงบวกที่ดีขึ้นในบัญชีครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็มีข้อเสนอที่ประชุมบอร์ดครับ2ทางเลือกด้วยกันทางเลือกแรกคือขายลิขสิทธิ์สโมสรแล้วก็สินค้าที่ระลึกครับ 49% และคาดกันว่าจะได้เงินส่วนนี้มา200ล้านยูโรครับเป็นเงินร้อนมาก่อนส่วนที่2คือเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางทีวีครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยแอดเรีย โซเดวิยาผู้สื่อข่าวเทีย2ก็ระบุว่ามีบางส่วนในบอร์ดบาร์ซ่าไม่พอใจข้อเสนอของกลุ่มทุน CVC ที่ซื้อหุ้นของลาลิก้าครับและกำลังรอปิดดีลกับบาร์ซ่าอยู่หลายเดือนแล้วนะครับสาเหตุก็เพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะขายหุ้นให้กับ CVC ได้เพียงแค่ 10% และสัญญาเนี่ยจะเป็นระยะยาว 50 ปีซึ่งไม่เป็นผลดีเพราะว่า ค่าของเงินในอีกหลายสิบปีข้างหน้าน่าจะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับแต่บาร์ซ่าก็ยังจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินด้วยจำนวนเท่าเดิมไปเรื่อยๆ ฉะนั้นบอร์ดก็เลยเสนอว่าอ่ะงั้นเสนอขายเจ้าอื่นที่ 15% ไปแล้วกัน ก็คือจาก 10% เป็น 25 นั่นแหละฮะ แล้วก็เสนอขายระยะเวลาแบบไม่มีกำหนดไปเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่ผูกมัดเรื่องเงื่อนเวลานะครับ ซึ่งถ้าสมมติเสนอขายกลุ่มทุนกลุ่มอื่นสำเร็จ ก็จะได้เงินเพิ่มเป็นเงินร้อนมาอีก 540 ล้านยูโรครับ ตามคาดเนี่ยคือบาร์ซ่าจะได้เงินร้อนมาต่อลมหายใจ 740 ล้านยูโร แต่นี่เป็นเพียงการเสนอแนวทางในที่ประชุมเท่านั้นนะครับ ทางโจลาปอต้าจะเรียกประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายน เพื่อลงมติและหาข้อสรุปครับ ส่วนเรื่องของเดยองเต็มๆ ก็อยู่ที่เทนฮากแล้วครับว่าจะรอไหม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้ครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาจะยังต้องการอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป ส่วนกุนซือคนไหนหรือว่าสโมสรอื่นๆ ติดต่อเข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะต้องพิจารณาว่ามันเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่า แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่มีอะไรตกลงชัดเจนกับสโมสรอื่นในตอนนี้ คือต้องบอกว่าแฟรงกี้ตอบแบบนี้ก็ตอบแบบ play safe แหละครับ เรื่องที่เขาไม่ได้โกหกคือเขาอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าแน่ๆ แต่ในกรณีที่บาร์ซ่าจำเป็นต้องขายเขาด้วยเหตุผลด้านการเงิน เขาก็อาจจะต้องพิจารณาทีมอื่นครับ เหมือนกับเช่นเคสของเลโอเนลเมสซี่จริงๆเมสซี่ก็ไม่ได้อยากจะย้ายจากบาร์ซ่านะครับ แต่ว่ามันมีความจำเป็นจริงๆ ส่วนเรื่องมีใจไม่มีใจสุดท้ายได้เทนฮากเลือกมา และนักเตะย้ายมาจริงๆเนี่ยเราก็คงต้องตามเชียร์กันแล้วนะครับ ซึ่งสมมติว่าแฟรงกี้มาจริงเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาเองน่าจะมีความเป็นมืออาชีพมากพอที่จะเล่นเต็มที่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเขาย้ายมาที่ปีศาจแดงของเรานะฮะ ประโยคที่ฮิตกันมากที่สุดคือไปเอามาทำไมเดยองคนไม่มีใจเอาเนเวสดีกว่า ฉะนั้นข้อมูลของเนเวสมีการอ้างถึงผ่านไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าวที่ 1 จาก BBC แต่ก็เป็นรายงานที่ระบุว่าทีมที่สนใจมียูไนเต็ดและอาร์เซนอลครับ ประเด็นคือเนเวสเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยูไนเต็ดติ๊กชื่อไว้ใน list อยู่แล้วอ้างอิงจากฟาบริโซโรมาโนแต่การพูดคุยอย่างจริงจังกับวูฟก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งดักเกอร์จากเทเลกราฟ tier 1เนี่ยก็ระบุว่าเทนฮากเนี่ยชื่นชมเนเวสแต่ก็นั่นแหละครับ มันยังไม่ได้อยู่ในระดับขั้นตอนที่มีการเจรจาจริงจังอะไรณเวลานี้นะครับ ส่วนดาร์วินนูเยสนั้นดักเกอร์ในฐานะสื่อ tier 1ครับระบุว่ายูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่สนใจนูเยสพร้อมกับทีมอื่นๆ แต่ว่าการไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเป็นอุปสรรคหนึ่งสำหรับยูไนเต็ดนะครับ อันนี้คือรายงานที่ระบุมันเนื้อหาเดียวกับโรมาโน่ก็คือตัวนักเตะนั้นพิจารณาทีมที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ ขณะเดียวกันครับทอล์กสปอร์ตสื่อ tier 2ก็ระบุว่ายูไนเต็ดกำลังผลักดันดีลนูเยสให้เกิดขึ้น และตัวนักเตะต้องการเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานของเอริกเทนฮากครับ ค่าตัวที่เบนฟิก้าตั้งไว้คือ 68 ล้านปอนด์ จุดนี้ 2 สื่อรายงานขัดกันนะครับ ฉะนั้นคงต้องรอความชัดเจนมากกว่านี้ ก็เชื่อว่าสังกัดใหม่ของนูเยสนั้นเจ้าตัวน่าจะเป็นคนเลือกเองครับ คงจะต้องรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจุดหมายปลายทางของดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยนั้นจะใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าครับ ทิ้งท้ายที่มิเชล ฟานเดอร์ครานนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟสื่อ tier 1ของเนเธอร์แลนด์ครับให้ทัศนะแบบมั่นใจว่า ดีลที่ยูไนเต็ดจะได้มาแน่ๆ คือดีลของยูเลียนทิมเบอร์นะครับ อันนี้คือจากรายงานและทัศนะของมิเชลฟันเดอร์ครานครับ ซึ่งฟันเดอร์ครานบอกว่าเขามั่นใจว่าเทนฮากจะได้ตัวทิมเบอร์มาแน่นอนนะครับ นักเตะได้ตัดสินใจไปแล้ว และเขาจะไปอยู่กับเอริกเทนฮากครับ ฟังเสียงจากฟันเดอร์ครานคร่าวๆกันนะครับ
I'm absolutely convinced he's going to get Timber in at United. I know the player has said today, oh, well, I have to think about whether to leave Ajax or not, because at Ajax I can play Champions League. It's good for my development if I stay with Ajax. But then again, I can also grow abroad. I think it was just political talk. I think he has already made his mind up and he will join Ten Hag. And for Ten Hag, he is a really important player, Timber, because he's a player who can change the build-up from the back.
ต้องบอกนะครับว่าฟันเดอร์ครานคือคู่หูของไมค์เวอร์ไวครับผู้สื่อข่าวที่หนึ่งจากเดอะเทเลกราฟหรือว่าผู้สื่อข่าวเบอร์หนึ่งสายข่าวดัชนะครับฉะนั้นครับฟันเดอร์ครานคือหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆ แม้ว่าทิมเบอร์จะให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนะครับว่าขอเวลาตัดสินใจครับแต่ฟันเดอร์ครานยืนยันมาแบบนี้ยูไนเต็ดอาจจะได้ดีลแรกมาฉลองกันก่อนก็ได้นะครับรอลุ้นกันต่อไปดูบอลกับแนทจะจัดข่าวมานำเสนอให้เหมือนเคยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Dermadry และ FIFA Online 4